ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเป็นสาระความรู้จากกรมอนามัยนะครับ เขาได้เผยแพร่ข้อมูลนะครับว่า สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วมีผลข้างเคียงเนี่ยเขาแนะนำนะครับว่าให้กินสมุนไพรประเภทขมิ้น ขิง ผักใบเขียว ธัญพืชต่างๆนะครับ จะช่วยลดอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้นะครับ รายละเอียดเนี่ยนะครับก็คือว่าหลังจากที่เราฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยนะครับ ก็มักจะพบผลข้างเคียง นะครับ ตั้งแต่อาการปวดแขน ปวดที่ฉีด ปวดศีรษะ มีไข้ ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวหรืออ่อนเพลีย และก็อาจจะมีอาการเป็นไปได้ สองถึงสาม วันหลังจากฉีดนะครับ โดยอาการเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ซึ่งการกินพืชสมุนไพรเนี่ยมีส่วนช่วยลดความรุนแรงหรือบรรเทาอาการที่มาจากผลข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนได้นะครับ พืชสมุนไพรที่กรมอนามัยแนะนำให้เรารับประทานนะครับ ก็ได้แก่หนึ่ง ขมิ้น ขมิ้นเนี่ยมีสารต้านการอักเสบ ใช้เป็นยาแก้ปวดได้นะครับ และก็อาจจะช่วยบรรเทาการปวดแขน ปวดศีรษะ ขิงนะครับ สิ่งขิงเนี่ยสามารถจะช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ผักใบเขียวเนี่ยจะมีวิตามินช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ใยอาหารช่วยขับสารพิษของเสียออกจากร่างกาย อาหารที่มีปริมาณน้ำสูงเช่นผักผลไม้เนี่ยทำให้ร่างกายสดชื่น ช่วยให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้ตามปกติ ส่วนธัญพืชต่างๆสามารถช่วยรักษาสุขภาพลำไส้ ระบบขับถ่ายปกติ และให้พลังงานกับร่างกายหลังเกิดอาการอ่อนล้าหลังจากฉีดวัคซีนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกินพืชสมุนไพรบางประเภทนะครับ เช่นประเภทขมิ้น ขิง ผักใบเขียว ธัญพืชต่างๆเนี่ยสามารถจะช่วยลดอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้นะครับ